สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ตอนนี้นะคะหมวยพาลูกค้ามาอยู่ในส่วนของโซนโกดังเก็บรถนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เพราะว่ารอการ PDI นะคะ รถเราเยอะมากนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ เราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ แยกมีนบุรีกรุงเทพได้เองนะคะ เป็นบริษัทจำหน่ายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในเขตมีนบุรีเลยนะคะ เรามีรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 300-400 คันเลยนะคะ ก็สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ แยกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ ในส่วนของสาขา 2 นะคะ จะอยู่ริมถนนเสรีไทยเลยนะคะ อยู่ประมาณซอยเสรีไทย 95 นะคะ ติดริมถนนเลยนะคะ นี่เลยก็คัดรถแต่สวยๆให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ในส่วนของโกดังนี้นะคะ เป็นโกดังเก็บรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็ให้ลูกค้าเห็นก่อนใครเลยนะคะ เพราะว่าเรากล้าวารันตีนะคะ ว่ารถเราไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมวยจะมารีวิวรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะคะ อยู่หน้ากล้องเลยสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis ค่ะ 1.6G นะคะ ปี 2017 ค่ะลูกค้าค่ะ เลขไมล์ประมาณ 160,000 นะคะ ราคาขายนะคะ ขายอยู่แค่ 445,000 บาทนะคะคันนี้นะ นี่เบาะของเรานะคะออนติสของเราทุกคันนะคะ ไม่ใช่เป็นรถแท็กซี่นะคะ ของเราจะเป็นรถหน่วยงานนะคะ หมดประจำการแล้วนะคะ ก็จะ ไม่เยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรากล้าวารันตีได้เลยว่าเราเข้าศูนย์เช็คระยะทุกระยะเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงกันเลย แล้วก็ให้เห็นสภาพก่อนใครนะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักมานะคะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ 1.6 ตัว G นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆเลยนะคะ ออติสเขานะคะ ปรับโฉมใหม่นะคะ พัฒนามาขึ้นมานะคะ แล้วก็เพื่อยกระดับความโดดเด่นทันสมัยนะคะ ทางด้านดีไซน์นะคะ ตัวนี้ทั้งภายนอกภายในเลยเนาะสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปี 2017 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เขาเป็น multi-reflector นะคะ นี่มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ แบบโครเมียมเลยนะคะ สวยๆมากนะคะ ของแบรนด์เขานะคะ กันชนเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถนิดนึงนะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้เนาะสตาร์ทรอแล้วนะคะ ในส่วนของล้อนะคะเขาเป็นล้อแม็กของศูนย์แท้นะคะ เป็นแม็กเขาแต่งเป็น two-tone มาให้นะคะ ตัวนี้แม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ แล้วก็ปียาง นี่เลยปี 2021 เลยนะคะ ใหม่ๆกันเลยนะคะ รถปี 2017 ได้ปียางปี 21 ไปเลยนะคะ เครื่องยนต์ VVTi นะคะ Duo VVTi ไฟเลี้ยวของเขานะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือเปิดประตูเขานะคะ จะตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็คิ้วกระจกนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆ ไฟท้ายเขาก็เป็นแบบ LED นะคะ อีกทั้งมีระบบไล่ฝ้าด้านหลังนะคะตรงกระจกนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะคะ คิ้วฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ก็ตกแต่งมาแบบโครเมียมนะคะ ดูได้เลยนะคะ ว่ารถเราไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว้าว ในส่วนภายในนะคะ เขาจะเป็นโทนสี ดำนะคะ คอนโซลน่าจะเป็นสีดำแล้วก็เบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ดูหรูมากเลยนะคะ คอนโซลจะตัดด้วยสีเบจนะคะ นี่ขนาด ประตูข้างนะคะ ยังตัดด้วยสีเบจนะ มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจกในส่วนของกระจกนะคะ จะเป็น ระบบไฟฟ้า นะคะ เข้ามาดู คันนี้นะคะได้ปุ่ม Start Stop Engine มานะคะ เรียบร้อยแล้วก็กระจกนะคะ เป็นแบบ ระบบไฟฟ้านะคะ นี่เลยกดให้ดูนะคะ นี่เลยจ้ะ มาตรวัดของเขานะคะ สวยๆหรูๆเลยนะ ตัดแบบโครเมียมเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ เรา รับประกันนะคะ เพราะว่าเราไม่มีกอไมล์นะคะ บริษัทเพชรยนต์ไม่เคยกอไมล์นะคะ นี่เลย พวงมาลัยเขาเป็นแบบ power นะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ วิทยุนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ USB นะคะ AUX นะคะ ตรงนี้ แอร์นะคะ เป็นระบบมือนะคะ แล้วก็มีช่องต่อ ปลั๊กไฟนะคะ 12 โวลต์นะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ หัวเกียร์ก็จะหุ้มหนังนิดนึงนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ กุญแจก็เป็นแบบกุญแจคีย์เลสนะคะ พอเขามีปุ่ม Start Stop เนาะ นี่เลยหรูๆเลยนะคะ สีเบจเลยนะคะ คอนโซลหน้า เบาะนะคะให้เห็นก่อนใครเลยนะคะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะก็คือเบาะเขาจะ ไม่มีฉีกขาดนะคะเป็นเบาะหนังสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวล้างทำความสะอาด PDI ให้นิดนึงนะคะคันนี้เขามี วิทยุนะคะก็เป็นลำโพง6ตำแหน่งนะคะสามารถเชื่อมต่อ CD นะคะ MP3 นะคะ USB นะคะแล้วก็มีที่ต่อตรง ช่องด้านหลังด้วยนะเดี๋ยวหมวยพาไปดูนะคะก็คือด้านหลังสำหรับคนนั่งผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้นะคะนี่คือต่อไฟนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะจอเขาก็เป็นแบบมอนิเตอร์นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ ให้เห็นด้านหลังนะคะ สว่างมากนะคะ คันนี้เขามีแอร์แบ็ก7ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ ปี 17 นะคะ แอร์แบ็ก7ตำแหน่งนะคะสวยๆระบบความปลอดภัยมาเต็มนะคะ ก็นี่มีช่องต่อไฟอีก2ตำแหน่งนะคะ ต่อไฟนะชาร์จแบตนะสำหรับคนนั่งข้างหลังนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาด PDI ให้นะคะแต่ว่าเบาะถือว่าการใช้งานโอเคมากไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ นี่ยังใหม่ๆเลย เดี๋ยวหมวยพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ ดับเครื่องก่อน ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะเครื่องยนต์นี่เลย Duo VVTi นะคะ 1,600 cc นะคะคันนี้125แรงม้านะคะ4สูบ16วาล์วค่ะตัวนี้ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT 7 สปีดนะคะคันนี้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้เขาก็รองรับทั้งE85 นะคะก็จะมี E20 นะคะเบนซินนะคะ9195นะคะแก๊สโซฮอล์ได้หมดเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะก็ เครื่องยนต์สวยๆกันเลยนะคะนี่อันนี้ขนาดยังไม่ได้ PDI นะคะ ก็ลูกค้าดูได้เลยนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะเบ้า โช้คด้ามเดิมนะคะมีเมคอาร์ตนะคะสวยๆนะคะ นี่ ให้เห็นก่อนใครเลยนะคะสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้นะคะ แผงกันความร้อนของเขานะคะ สภาพก็ยังดูดีนะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะคะ ตามการใช้งานนิดนึงนะคะ ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ Toyota Altis นะคะ คันนี้เลย 1.6G ค่ะ ปี 2017 นะคะ ราคาขายเพียงแค่ 445,000 บาทนะคะ นี่สวยๆกันไปเลยนะคะ ขนาดสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อเบอร์หมวยนะ เดี๋ยวหมวยให้หน้าไลน์นะคะ ก็วันนี้นะคะหมวยขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวหมวยจะมารีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ฝากลูกค้าติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เดี๋ยวหมวยจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ดูทุกวันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณที่ลูกค้าติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ